เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นช่วงตีสองที่ผ่านมานะครับในพื้นที่จังหวัดระยอง ใครจะไปคาดคิดว่าเหตุการณ์ทาวน์เฮาส์เนี่ยสองชั้นสามคูหาคือมันเกิดจากบ้านต้นเพลิงหลังกลางแล้วก็ลามไปสองหลังที่อยู่ซ้ายแล้วก็ขวา แต่บ้านหลังต้นเพลิงหลังจากเข้าไปเคลียร์พื้นที่เพลิงสงบแล้ว ปรากฏว่าภาพที่น่าสลดหดหู่ใจก็คือบ้านหลังนี้มีผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกหรือบางส่วนน่าจะเสียชีวิตจากการสำลักควัน
ใช่ค่ะ
เจ็ดชีวิตที่สูญเสียไปนะครับคุณผู้ชมดูภาพบางช่วงบางตอนตอนเกิดเหตุนะครับ นาทีเกิดเหตุเพลิงไหม้ทาวน์เฮาส์สองชั้นสามคูหาบ้านเลขที่ หกสิบหกทับหนึ่งห้า หกสิบหกทับหนึ่งหก และ หกสิบหกทับหนึ่งเจ็ด อันนี้ซอยทางไผ่สองตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองระยอง ทาวน์เฮาส์หลังต้นเพลิงคือหลังกลาง หกสิบหกทับหนึ่งหก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลนครระยองนำรถน้ำไปฉีดดับเพลิงอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง จึงควบคุมเพลิงไว้ได้ แต่ก็พบว่าเพลิงได้สร้างความเสียหายเผาวอดไปสามคูหาตามที่เรียนคุณผู้ชม หลังจากเพลิงสงบลงเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายใน
ค่ะ
พบมีผู้เสียชีวิตในบ้านต้นเพลิงเจ็ดคน
อืม
ผู้ใหญ่สี่เด็กสามผู้ใหญ่ก็มีไล่เลย คนเป็นแม่อายุห้าสิบเจ็ดปีลูกอายุสามสิบสองปีลูกอายุยี่สิบเก้าปีมีแฟนลูกคนหนึ่งแล้วมีเด็กอีกสามคนสิบสี่ปีสองขวบหนึ่งขวบไล่ไปแบบนี้ นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามคนสำลักควันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ เพื่อนบ้านบอกตื่นมาตีสองกว่า เห็นเพลิงกำลังไหม้เลยแล้วมีเสียงระเบิดปุปะปูปะเพลิงโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ได้ยินเสียงกรีดร้องเข้าใจว่าน่าจะมาจากทางบ้านต้นเพลิง ก็ไปช่วยกันหาน้ำมาดับไฟ แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำรถน้ำเข้ามาฉีด
ตื่นมาประมาณตีสองเกือบตีสองยี่สิบแล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงคนกรี๊ดค่ะ ก็เลยเปิดม่านดูแล้วทีนี้มันก็เป็นไฟลุกขึ้นมา ค่ะ
มีเสียงระเบิดอะไรไหมครับ
มีเสียงระเบิดแล้วก็มีเสียงคนกรี๊ดประมาณสามสี่ครั้งค่ะอ้าอ้าเสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิงกับผู้ชาย
ระ ระยะเวลาที่ออกมาเจอไฟไหม้กับจนเพลิงสงบเนี่ยนานไหมครับ
ก็สักพักใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ถึงชั่วโมงไหมครับประมาณได้ไหม
คิดว่าถึงค่ะ ประมาณชั่วโมงเลย
เนี่ยก็เดี๋ยวกำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าสาเหตุคืออะไร
ค่ะอืม
เจ้าหน้าที่ลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากที่เกิดเหตุนะครับเข้าใจว่ายังไงนะคุณเหมือนฝันเขาเป็นครอบครัวที่ทำอะไรนะ
เออ เหมือนจะทำอาหาร แล้วก็นำอาหารเนี้ยไปส่งโรงงาน
เนี่ยเราก็จะได้เห็นเป็นครัวเป็นถังก๊าซเป็นเตาแก๊สเป็นที่ประกอบอาหารถ้วยชาม
ค่ะ
เต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูให้เขาเข้าไปพิสูจน์อย่างชัดเจนเดี๋ยวรอให้ฟ้าสางกว่านี้หน่อยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานน่าจะได้เข้าไป
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับทุกชีวิตที่ต้องจากไปด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นโศกนาฏกรรมจริงนะคะ เสียชีวิตทีเดียว เจ็ด ศพเลยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ